บนโลกนี้ มีผู้คนมากมายที่อยากได้สิทธิพิเศษ จึงทำให้สิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งได้กำเนิดขึ้นมา สิ่งมีชีวิตชนิดนี้ถูกเรียกว่า น้อนพลัส น้อนพลัสมีลักษณะขนปุกปุยน่ารัก น้อนพลัสมีสายตาอันเฉียบคม สามารถมองเห็นสิทธิพิเศษต่างๆได้ในทุกที่ น้อนพลัสมีเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ที่จะส่งเสียงทุกครั้งเมื่อเจอสิทธิพิเศษ โดยปกติ เราจะพบเห็นน้อนพลัสได้แถบป่าอเมซอน หรือตามบ่อน้ำมัน น้อนพลัสจะออกมาทุกครั้งที่มีคนเติมน้ำมันหรือซื้อกาแฟ คุณจะเห็นน้อนออกมาเพราะน้อนอยากให้คุณพากลับไปด้วย น้อนพลัสมีนิสัยชอบมอบสิทธิพิเศษให้แก่มนุษย์ เมื่อเห็นมนุษย์น้อนพลัสจะชอบเข้าไปอยู่ใกล้ชิดและนำสิทธิพิเศษที่มีมามอบให้ น้อนพลัสชอบให้คุณพาไปหลายสถานที่ ทั้งตลาดปลา ที่มืดมืดเย็นๆหรือแหล่งน้ำเพราะน้อนพลัสจะมอบอาหารเครื่องดื่มความบันเทิงให้กับคุณ น้อนพลัสคือสัตว์นักล่าชนิดพิเศษล่าอาหารล่าเครื่องดื่มล่าที่พัก ล่าทุกสิ่งที่พิเศษมากมายมาให้เจ้าของของตัวเองแค่กดปุ่ม Reward ในแอป Explore สัญชาตญาณนักล่าของน้อนก็จะตามล่าหาความพิเศษทันที ไม่ว่าเจ้าของจะชอบอะไรน้อนพลัสก็จะล่ามาให้หมด น้อนพลัสสามารถเติบโตขึ้นได้ขึ้นอยู่กับมนุษย์ที่น้อนอยู่ด้วย ยิ่งสะสมแต้ม Blue Plus มากเท่าไหร่น้อนก็จะยิ่งโตขึ้นและล่าสิทธิพิเศษได้เยอะขึ้นตามตัวถ้าอยากได้น้อนพลัสไปอยู่ด้วยแค่สแกน คิว อาร์ นี้ก็รับน้อนพลัสไปอยู่ด้วยได้แล้ว
Plus plus.
สมัครได้ทั้งสามช่องทางตามนี้เลย
Nine plus.
เอ้านั่น ผมเจอน้อนพลัสของผมแล้วขอไปสมัคร Blue Plus ก่อนนะ
Nine plus.